สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาแต่เช้าครับ มาสวนยูฟ้านายูโรครับผม นนหน้าตาเสียน ก็มา ทำธุรกิจ ส่วนตัวครับ เก็บผลผลิต ที่เราปลูกไว้ ในหัวในสวนนี่แหละครับเป็นดอกแคครับประจำครับ มื้อนี้ก็ออกหลายอยู่ครับ พี่น้อง ครับก็ประมาณนี้พี่น้อง ยามมื้อเช้าครับ ออกมาสูดอากาศ อันที่บริสุทธิ์พี่น้องเอ้ย แสงฟ้าเป็นสีทอง งาม หูงามตาครับผม ตื่นเด้อลูกหลาน มาเบิ่งแสงตะเวนครับแสง ทอขึ้นเป็นสีทอง สวยงาม มาทงมาหน้ากะ มีของดีๆซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง เอามาฝากพี่น้อง แสงทองส่องฟ้าขึ้นมาครับผม ตื่นแต่เช้าจังได้เห็นเด้อลูกหลานเด้อพี่น้อง <laughs> ตื่นสวยบ่เห็นครับผม ประมาณนี้ครับ วิถีชีวิตของ ภาคอีสานเฮาชุมชน บ้านสังแป้นครับผมตำบลแว้งอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ครับ อยู่ถนนวาริชภูมิดอนเขียงบ้านสังแป้นเฮานี่แหละครับ ถนนเส้นนี้ บ้านสวนอยู่ฟ้าหน้ายูโร หาง่ายๆครับบอก หายาก <laughs> ครับติด ถนนวาริชครับ แต่ก็ได้แวะลงอยู่ครับประมาณ100-200 เมตร ทางลูกลังครับ ครับขอบคุณหลายๆที่เข้ามาชมคลิปนี้ครับผมก็ขอให้พี่น้องทุกคนสุขภาพแข็งแรง มีความสุขในครอบครัว อายุมันยืนมันยืนพี่น้อง ขอกลับสวัสดีครับ